เดี๋ยวเราจะมาทำเล็บแคทอายหัวใจกันนะคะ อันนี้คือรูปแบบที่ถูกต้องของเหล็กที่เราจะใช้ในการดูดนะ มันจะต้องทำเป็นเหมือนแบบพับลงมาแล้วก็เกลียวประมาณ2เกลียวอย่างนี้นะ แล้วก็ฝั่งขวามาทับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็เอาลวดมา แล้วก็พับครึ่งนะ แล้วก็ผ่านนี้ ใช่ไหมเราต้องเอาขวาทับซ้ายเนาะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ให้มันได้อย่างนี้ แล้วก็อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้เราก็หักลง แบบนี้ ตรงนี้มันยาวเกินเราก็ตัดออกนะ ใช้ครีมตัดลวดตัดออก เพราะว่าไม่งั้นหัวใจมันจะใหญ่เกินไป ได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาติดที่แม่เหล็กในลักษณะนี้นะคะ ความยาวตรงนี้ประมาณ2เซนนะ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงรอยพับตรงนี้นะคะ เราจะมาลองโดยการที่เราจะเอาสีแคทอายอันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ จริงๆตัวสีแคทอายก็สำคัญนะทุกคน เพราะว่ามันมีส่วนที่จะทำให้มันขึ้นลายได้ดีนะคะ ก่อนหน้านี้นุ่นใช้เป็นสีเหลือบแล้วมันไม่ขึ้น นี่นุ่นเพิ่งสั่งมาใหม่เนี่ยเพิ่งมาส่ง หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาตัวแม่เหล็กมาดูดให้เขาแบบขึ้นเป็นสีเงินๆก่อนนะ ให้ตัวพิกเมนต์มันชัดๆก่อนนี้ แล้วก็ให้มันมาอยู่ใกล้ๆตรงบริเวณที่เราจะเอาหัวใจไปทาบ ไม่งั้นมันจะไม่ดูดนะ เท่าที่ลองดูเนี่ยประมาณว่ามันขึ้นลายเป็นสีเงินๆอย่างนี้ เวลาเราเอาอันนี้ไปทาบอ่ะ มันจะขึ้นเป็นหัวใจง่ายนะคะ เห็นปะ นี่ทุกคนได้แล้ว ถ้าอยากให้หัวใจมันสวยๆก็ ดัดเหล็กตรงนี้ให้มันแบบเท่าๆกันนะคะ มันก็จะเหลือบประมาณนี้เลย กว่าเราจะเข้าใจนะ ทุกคนก็คือเราเสีย ไปหลายอันมาก อันนี้คืออันที่เราลองทำนะคะ แล้วก็มีทำจากที่มันเป็นคลิปหนีบกระดาษ แต่คลิปหนีบกระดาษอะดัดยากมาก อันนี้เราใช้เป็นลวดนะคะ พอดีเจอลวดที่อยู่ที่บ้าน มันจะเป็นแบบลวดสำหรับแขวนไอ้พวกต้นไม้อะ ก็เลยเอามาปอกเปลือกออก ปอกอันนี้ออกไปเลย แล้วก็ลองทำขึ้นมา เนี่ย ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมี เหมือนเขาเรียกว่าอะไร สองห่วงเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็สองห่วง อันนี้ก็สองห่วง เห็นปะ อันนี้ก็สองห่วง มันจะเป็นห่วงที่ไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเป็นคลิปหนีบกระดาษ แต่ว่าทั้ง4อันอันนี้เป็นอันที่เราลองแล้ว มันขึ้นลายนะ ไอตัวคลิปหนีบนี่ อันใหญ่มันจะเป็นแบบอันเนี้ยมันจะได้เป็นหัวใจไซส์ใหญ่หน่อย แล้วเราอ่ะไม่ชอบใช่ไหม เราก็เลยคิดว่า เราอยากจะทำอันเล็กๆนะคะ อันนี้ที่เราลองมันก็เล็กเล็กเกินไปหน่อย อันนี้เป็นอันที่ทำให้ทุกคนดูเมื่อกี้ หลังจากชำนาญแล้วคือดัดมาหลายรอบ ก็ได้หัวใจประมาณนี้ แต่ว่าเห็นปะอันนี้เราไม่ได้ลองพื้นแบบสีทึบนะคะ มันก็จะค่อนข้างโป่ง เพราะว่าตัวเล็บอันนี้มันใส มันก็เลยขึ้นลายไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นสีที่ใช้ก็มีส่วนมากๆเลยนะคะ ในการที่จะทำให้หัวใจมันขึ้นลายหรือเปล่า อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือนุ่นลองกับพวกแม่เหล็กเล็กๆที่มันเป็นแม่เหล็กเล็บแบบเนี้ย มันไม่ค่อยขึ้นนะ ส่วนแม่เหล็กอันนี้มันเป็นแม่เหล็กที่นุ่นซื้อที่ร้านเครื่องเขียนนะคะ ตอนนั้นซื้อมาจำได้ว่าจะเอามาติดแบบพวกดินปั้นน่ะติดข้างหลัง แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะ ก็เลยลองเอามาแบบแปะกันเป็นแบบหลายๆชั้นแบบนี้ให้มันเป็นแม่เหล็กที่มีกำลังแรงสูงพอสมควรนะคะ มันถึงจะเหนี่ยวนำลายได้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทริคประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากลองทำเจ้าหัวใจแบบนี้อยู่นะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อาจจะมาทำแบบให้ดูอีกหลังจากนี้ อันนี้มาเป็นแบบคลิปคร่าวๆก่อนเนาะ